สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Mod Spotlight Big Reactors นะครับ ก็สำหรับ Mod Big Reactor นั้นก็จะเป็น mod ที่เป็น Multi Block Structure นะครับ ที่มีไว้เพื่อสร้างพลังงานขึ้นมาโดยเฉพาะเลย mod นี้ไม่มีอะไรมาก มีแต่สร้างพลังงาน แต่ว่าการที่เราจะสร้างพลังงานได้เนี่ย mod นี้เนื่องจาก mod เนี่ยเป็น mod ที่สร้างมาพลังงานได้นี่มหาศาลเลย แบบสร้างเร็วมากเยอะมาก ดังนั้นก็ต้องเกิดจากการที่เราต้อง มานั่งสร้างอะไรใหญ่ๆโตๆนะครับ ถึงจะสามารถสร้างพลังงาน ปริมาณมากได้ แล้วก็ไม่ธรรมไม่ใช่แค่นั้นนะครับ พลังงานที่เราสร้างมาได้เนี่ย เกิด ดูข้างหลังสิครับ ดูซิมันเท่ขนาดไหนครับ ที่เรามี multi block structure ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ก็เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่า mod Big Reactor จะสร้างพลังงานได้อย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยคุณก็ต้องรู้จัก Gen World Gen ใน mod นี้ก่อนนะครับ ของ mod Big Reactor ก็มี World Gen อันนึงชื่อว่า Yellorite Ore นะครับ อันนี้ก็เป็นแร่ที่สามารถหาได้ตามใต้ดินนะครับ ซึ่งไอ้ mod ไอ้บล็อกนี้นะครับ ก็พอ ขุดเสร็จปุ๊บก็จะได้ Yellorite Yellorite Ore คุณก็สามารถเอาไปเผาได้ตาม Furnace นะครับ เพื่อให้ได้ Yellorium Ingot แล้วก็ไอ้ Yellorium Ingot นี่แหละก็จะเป็นเชื้อเพลิงที่เราจะใช้ใน Big Reactor ของเรา หรือถ้าเราจะเอาไปเข้าใน Pulverizer อะไรอย่างนี้ หรือว่าพวกเครื่องต่างๆที่ ที่สามารถ double ore ที่ เอาไว้บดผงบดแร่ให้เป็นผงเนี่ย ก็จะสามารถได้ Yellorium Dust มาถึง สอง อัน แล้วก็สามารถเอาไปเผาต่อได้ ได้ yellorium เพิ่มขึ้นอีก เท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็จะประหยัดมากขึ้น ทีนี้ พอเรามี yellorium Ingot แล้วปุ๊บ เราก็จะมาดูโครงสร้างในการวิธีในการสร้างพลังงาน วิธีในการสร้าง reactor โดยใช้ mod Big Reactor กันเลยดีกว่าครับ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็มาเปิดนี่เลยครับ reactor สิ่งที่เราต้องใช้ครับประกอบด้วย reactor casing ครับ controller glass ปั๊บปั๊บปั๊บเอาทีละอย่างก็แล้วกัน โอเค อันนี้โดยทั่วๆไปก็มีแค่นี้นะครับ ก็ปกติเนี่ย เวลาเราจะสร้าง reactor เนี่ย เราสามารถสร้างได้ไซส์อะไรก็ได้เลย ตั้งแต่เล็กสุดก็คือสามคูณสามคูณสาม หรือว่าจนใหญ่สุดก็ประมาณ สามสิบสองคูณสามสิบสองคูณหกสิบสี่แล้วมั้ง ใหญ่มาก ก็ อันนี้เราจะมาทำ size standard แล้วกันห้าคูณห้าคูณห้านะครับ ก็วิธีการก็ง่ายมากเลยใช้ reactor casing นะครับ ซึ่ง craft แบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ graphite bar ก็เอา เอาถ่านไปเผานี่แหละ ธรรมดาทั่วไปไม่มีอะไร ก็เราก็เอา reactor casing นะครับ ก็เหมือนเป็นตัวห่อหุ้มตัว reactor ของเรานะครับ อันนี้ก็จะไว้ด้านล่างสุด เสร็จแล้วต่อมาก็คือ ก็มีด้านด้านข้างใช่ไหมครับ ด้านข้างสิ่งที่เราจะใส่ก็คือมี reactor controller ครับ ซึ่งไอตัวนี้จะเป็นตัวควบคุมทุกอย่างเกี่ยวกับ reactor เลย ไม่ใช่ทุกอย่างหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่เวลาควบคุมการเปิดปิด reactor เนี่ยก็จะควบคุมผ่าน reactor controller นี่แหละ แล้วเราก็ต้องมีช่องที่เอาไว้ใส่เชื้อเพลิง แล้วก็ดึงของเสียออกมานะครับ ก็คือ access port นะครับ ก็วางเข้าไป ปั๊บปั๊บอาจจะใช้ crescent hammer ก็ได้คลิกขวาเพื่อเปลี่ยนโหมดให้เป็นโหมด output แทน ต่อมาครับก็คือ power tap ครับ power tap ก็เอาไว้ต่อต่อพลังงานออกมาก็ได้แบบนั้นนะเชื่อมพลังงานออกมา โอเค เสร็จแล้วผมก็จะทำไซส์ห้าคูณห้าคูณห้าใช่ไหมก็ทำเลยปึ๊บหนึ่งสองสามสี่ใหญ่ไป โอเค ประมาณนี้นะครับไซส์ไซส์มาตรฐานนะครับที่แบบยังที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไป แล้วก็บล็อกที่เหลือนะครับบล็อกที่เหลือก็ คือจะบล็อกที่เหลือเนี่ยจะใช้เป็น reactor casing ก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น reactor glass ก็ได้ก็คือ แต่ว่าที่ผมจะใช้ reactor glass เนี่ยเพราะมันเท่ดีครับ มันมองมันสามารถมองทะลุได้ครับ มันเจ๋งดี ผมก็จะใช้ตามนั้นนะครับ โอเคปึ๊บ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 โอเค ด้านบนผมก็จะใช้ reactor casing เช่นเดียวกัน โอเค เสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ว่าทำไม reactor อันนั้นมันถึงได้มีลวดลายแบบนี้ ก็เป็นการบอกได้อย่างหนึ่งนะครับว่าเวลา reactor มันทำงานได้เหมือนว่า multi block structure ของเรามันเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ย มันก็จะมีลวดลายออกมาอย่างนี้ แต่ถ้าเมื่อมันยังไม่มีลวดลายแสดงว่า multi block structure ของเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์ครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมันผิดพลาดตรงไหน มัน error ตรงไหนมันถึงยังไม่สมบูรณ์ครับ ก็ดูได้จากการคลิกขวาที่ reactor ของเราด้วยมือเปล่านะครับ เอามือเปล่ามาคลิกขวาปุ๊บ มันก็จะบอกว่าบอกปัญหาของเราว่าเกิดอะไรขึ้น มันถึงได้ multi block structure มันถึงยังไม่เสร็จครับ มันก็มีบอกว่า not enough control rod นั่นก็หมายความว่าเรายังมีอะไรบางอย่างอีกครับที่เรายังไม่สำเร็จยังเราไม่ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งที่เรายังไม่ใส่ก็คือ reactor control rod กับ yellorium fuel rod นะครับ ซึ่งเป็นเหมือนเป็นช่องที่เราเอาไว้ใส่พวกเชื้อเพลิงมานะครับ วิธีการใส่ก็ง่ายๆ เอา yellorium fuel rod ไว้ตั้งแต่ล่างสุดขึ้นมาบนสุดเลยปุ๊บ แล้วก็เอา reactor case ไม่ใช่ เอา control rod วางไว้บนสุดครับ เสร็จปุ๊บ multi block structure เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ได้ละ ต่อมาเราก็จะใส่ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปใช่ไหมครับ ก็ใส่ผ่านช่อง access port นี่เลย ใส่เข้าไปปุ๊บ อืม มันก็จะใส่เข้าไป แล้วก็ไปเติมเข้าไปใน yellorium fuel rod อันนั้น แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บก็กด play เลย activate control activate reactor มันก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ก็เริ่มทำงานแล้วว่า ได้พลังงานแล้ว ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ห้าร้อย แต่ว่ายังถือว่าน้อยอยู่ แล้วก็ใช้พลังใช้เชื้อเพลิงไป ศูนย์จุดศูนย์แปดสี่ millibucket per tick นะครับ เอ๊ะ บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ็ม บี คืออะไร ก็คือ คือไอตัว yellorium ที่เราใส่เข้าไปเนี่ยหนึ่ง ingot ก็คือ หนึ่งพัน millibucket นะครับ ดังนั้นถ้าอันนี้ก็ ก็ถือว่าเราสามารถสร้างพลังงานได้เยอะมากนะครับ ต่อหนึ่ง ingot ของ yellorium ดังนั้นเนี่ย แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ย มันก็เราก็ยังไม่ถือว่าไม่ได้สร้างพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเราจะอยากรู้ได้ไงว่าจะเราสร้างพลังงานมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับ เราก็ดูได้จากการ ดูได้จากมิเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมิเตอร์ คุณจะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยมันจะมีมิเตอร์อยู่ อันนี้จะเป็น casing heat ครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็น core heat ถ้า core heat ไอตัว core heat เนี่ย ถ้ายิ่งมีอุณหภูมิสูงมากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งกินเชื้อเพลิงมากเท่านั้น ในขณะที่ casing heat เนี่ย ถ้ายิ่งอุณหภูมิมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งสร้าง generate พลังงานได้เยอะเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย casing heat ยิ่งเยอะยิ่งดี แต่ core heat ยิ่งน้อยยิ่งดีครับ ดังนั้นก็เลยเป็นเหตุสาเหตุที่ว่าเราต้องลด core heat และเพิ่ม casing heat ขึ้นมา ทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อลด core heat และเพิ่ม casing heat ขึ้นมานะครับ ก็เราก็ต้องรู้จักการถ่ายเทพลังงานจากด้านในออกมาด้านนอกนะครับ มาดูกันดีกว่า ไอเทมที่สามารถสามารถเปลี่ยนพลังงาน เปลี่ยนไอ้เขาเรียกอะไร ถ่ายเทพลังงานจากด้านในออกมาด้านนอกได้ก็มีหลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแข็งหรือของเหลว ถ้าของแหลงของแข็งก็พวกบล็อกบล็อกโลหะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกพวกนี้นะครับ บล็อกโลหะพวกนี้ หรือว่า block of gold block of iron บล็อกบล็อกเพชรก็ได้ บล็อก emerald ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าจะเป็น Enderium block อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกบล็อกที่สามารถถ่ายเทพลังงานได้ หรือไม่ก็พวกของเหลวก็มี อย่างเช่นพวก Gelid Cryotheum หรือว่า water ก็ได้ water เอาไว้ใส่เพื่อถ่ายเทพลังงาน หรือว่า Gelid Cryotheum เนี่ยก็สามารถใช้ถ่ายเทพลังงานได้ ใช้เทความร้อนครับได้เหมือนกัน Resonance Ender ก็ได้ อันนี้ก็คือตัวอย่างเฉยๆว่าอะไรสามารถถ่ายเทพลังงานจากข้างในมาข้างนอกได้ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างแล้วกัน อันนี้ก็แค่ตัวอย่างนะครับ อย่า อย่าคิดว่ามีแค่นี้ มันมีเยอะกว่านี้ แต่ว่าผมก็แค่ ก็แค่โชว์ให้ดูแค่นี้ก็พอครับ แค่นี้ก็เยอะเหลือเกินละ งั้นสิ่งที่ผมจะใช้ก็เอาแบบอ่อนสุดแล้วกันเลย Block of Iron นะครับ จากที่เห็นเนี่ยเมื่อกี้ก็คือเราจะได้ประมาณ ห้าร้อย อาร์ เอฟ per tick นะครับ โดยที่ไอเนี้ยใช้พลังงาน เอ้ย ใช้เชื้อเพลิงไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสาม โอเค เรามาดูกันดีกว่าว่าพอเราใส่ พอเราใส่ไอตัวถ่ายเทความร้อนแล้วเนี่ย มันจะถ่ายเทดีขึ้นขนาดไหนนะครับ อ่าผมอาจจะไม่ใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเสียเวลา ปั๊บปั๊บ แล้วก็ปิดด้วยนี่ โอเค ปึ๊บ คุณจะสังเกตเลยว่าเชื้อเพลิงใช้เท่าเดิมครับ แต่ว่าพลังงานเนี่ยได้เยอะขึ้นมากเลย แล้วก็จะเห็นเลยว่า core heat ก็ drop ลงมา ส่วน casing heat ก็เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นเลยว่า ตอนนี้เราด้วยปริมาณเชื้อเพลิงที่เข้ากันเนี่ย เราสามารถสร้างพลังงานได้เยอะขึ้นมากเลย เป็น สอง เท่าประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันดีกว่า ไม่ใช่ว่าแค่บล็อกเหล็กเท่านั้นนะครับ มาดูพวก อันนี้แค่บล็อกเหล็กนี่เป็นแค่ตัวจิ๊บจิ๊บจอยๆเลยนะครับ แบบ เป็นตัวที่ถ่ายเทพลังงานได้ ก็แต่ว่าถ่ายเทได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเราจะมาดูไอ้ตัวบล็อกที่ตัวที่สามารถถ่ายเทพลังงานได้ถ่ายเทความร้อนได้สุดๆเลยครับ ลองดูอันนี้แล้วกัน Gelid Cryotheum ครับ มาดูลองทดสอบดูแล้วกัน Gelid Cryotheum ปั๊บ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 โอเค ผมขอใส่แค่นี้แล้วกัน เพราะว่า Gelid Cryotheum มันเป็นบล็อกที่ จมนะครับ มันมีแรงโน้มถ่วงครับไอตัว Gelid Cryotheum ผมลองมาดูกัน พอ run ปุ๊บ ถือว่า ถ่ายเทดีไหม ก็อาจจะไม่ค่อยดีมากครับ เพราะว่าเพราะว่าสงสัยเพราะว่าไอ้ที่ผมใส่บล็อกเหล็กเนี่ยก็คือ ผมใส่ปริมาณบล็อกเยอะกว่าไง แต่ว่าไอ้ตัว Gelid Cryotheum เนี่ยผมใส่ ใส่แค่ชั้นล่างชั้นเดียวเองมันก็เลยอาจจะทำให้พอได้พลังงานมาได้ไม่เยอะมากนะครับ แต่ว่าถือว่าก็ยังดีกว่าไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ทีนี้แหละครับก็ เราจะมาดูอะไรกันต่อดีครับ อืม อันนี้พอเรารู้แล้วว่าจะเพิ่มความเพิ่มประสิทธิภาพในการสร้างพลังงานได้ยังไงแล้วครับ เรามาดูอะไรกันต่อดีกว่าครับ นั่นก็คือเป็น port อื่น โอเค มาดู port อื่นแล้วกันนะครับ เวลาเราต้องการ ต้องการสร้างอัตไอ้พวกอัตโนมัตินะครับ เวลา เวลา reactor เนี่ย เวลาที่ reactor มันสร้างพลังงานเสร็จปุ๊บ เราอาจจะรู้สึกว่าพลังงานที่สร้างมาเนี่ย มันอาจจะ สร้างมาเยอะเกินไปเกินความจำเป็นของเราเนี่ย เราก็สามารถเซตได้ว่า ให้ลดปริมาณของพลังงานปริมาณการใช้เชื้อเพลิงหน่อยได้ไหม ได้ครับ ให้ไปคลิกขวาตรงนี้ครับ ตรงที่ control rod ปุ๊บ เราก็สามารถ เซตได้เหมือนกับว่า ถ้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือสามารถสร้างพลังงานได้เต็มที่เลย แต่ว่าถ้า insert ค่อยๆ insert เข้าไปก็อาจจะ เหมือนมีแท่งอะไรไปกันไม่ให้มัน ใช้เชื้อเพลิงอ่ะ ดังนั้นยิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะก็จะยิ่งสร้างพลังงานได้น้อยลงนะครับ แล้วก็แต่ว่าเชื้อเพลิงที่จะใช้มันก็น้อยลงด้วยเช่นกัน ก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับ พลังงานที่ได้ออกมาก็น้อยลง แต่ว่าเชื้อเพลิงที่ได้ก็น้อยเช่นเดียวกัน โอเคครับ ตามนั้นเลย โอเค แต่ที่จริงแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นนะครับที่เราจะใส่ control ไอ้ rod นะครับ rod อะไร rod สักอย่าง yellorium fuel rod กับ control rod ก็ไม่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องใส่ fuel rod หรือ control rod แค่อันเดียวนะครับ เราอาจจะใส่หลายอันก็ได้ใน ในไอตัว หนึ่ง reactor เนี่ย ผมก็อาจจะใส่สักสาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ใส่เข้าไป หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ คุณก็จะเห็นว่าตอนนี้ผมก็สามารถ ผมก็ใส่ไปแล้วสามอัน แล้วก็ reactor multi block ก็สมบูรณ์ พอผมรันปุ๊บ คุณจะสังเกตเห็นว่า เดี๋ยวผมขอ set fuel rod นิดนึงนะครับ fuel rod เป็นศูนย์หมดใช่ไหม โอเค สังเกตนะครับ ทำไมจำนวนเชื้อเพลิงที่ผมใช้น้อยลง แต่ว่าพลังงานที่ได้ออกมาเยอะขึ้น เอ้ย น่าสนใจนะครับ เพราะว่าไอตัวเวลา เวลาที่เราใส่ fuel rod เข้ามาเยอะขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้ มันจะทำให้เหมือนกับเวลาการแผ่รังสีความร้อนเนี่ย มันจะทำมันจะช่วยกันไง แล้วพอมันช่วยกันปุ๊บ มันก็จะใช้ปริมาณเชื้อเพลิงที่น้อยลง แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น ดูได้จากไอ้ตัวนี้นะครับ มันมีเปอร์เซ็นต์บอกก็คือ ถ้ายิ่งเปอร์เซ็นต์เยอะเนี่ย ก็คือประสิทธิภาพในการ ในการเปลี่ยนแปลงไอในการแปลงอันนี้เป็นพลังงานเนี่ย ก็เป็นความร้อน เป็นความร้อนแล้วกันพูดถึง คือประสิทธิภาพในการแปลงเชื้อเพลิงเป็นความร้อนเนี่ย ก็จะได้เยอะขึ้นตามไปด้วย โอเค แล้วก็แต่ว่าก็จะมีข้อเสียครับ ถ้าเกิดเรามีไอตัว fuel rod ติดต่อติดติดกันเยอะๆเนี่ย มันก็จะมีข้อเสียก็คือไอ coolant เนี่ย ไอพวกตัวถ่ายเทความร้อนก็จะมีได้ไม่เยอะพอ แล้วก็อาจจะทำให้มันร้อนไปเลยก็ได้ ก็อาจก็ต้อง balance ให้ดีอะคนที่ทำก็มันมีเรื่อง complicate เยอะ เรื่องซับซ้อนเยอะนะครับ แต่ทีนี้เราก็จะมาดูกันดีกว่า พอเรา พอเราเผา yellorium ไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะรู้สึกว่า มันก็จะมี waste ขึ้นมา พอเราเอาไปชี้ตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าข้างเหนือคำว่า total นะครับ บรรทัดบรรทัดที่สองจากล่างสุดเนี่ยมันจะมี waste ก็คือของเสียจากการเผา yellorium ของเสียที่ได้จากการเผา yellorium นะครับ ก็คือเป็นไอเทมอีกชนิดหนึ่งชื่อว่าไซยาไนด์ครับ ไซยาไนด์ก็ ก็ถือว่าเป็นของเสียนะครับ ซึ่งที่จริงแล้วไซยาไนด์มันก็จะออกมาทางนี้ครับ แต่ว่าไซยาไนด์มันก็จะเอาไว้ craft อย่างอื่นได้ อย่างเช่นพวก tier อื่นๆ หรือว่า แต่ว่าไซยาไนด์เนี่ย มันก็ไม่ได้หมดพลังงานไปซะทีเดียวนะครับ ถ้าคุณเอาไซยาไนด์เนี่ยมาเข้าเครื่องไอ้นี่ชื่อว่า Cyanide Reprocessor นะครับ ซึ่งมัน craft ยังไงวะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Cyanide Reprocessor ครับตามนี้นะครับ อ้าว เดี๋ยวผมผมยังไม่เคยโชว์วิธีการ craft อะไรให้ดู เดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกัน Cyanide Reprocessor เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเปลี่ยน Cyanide Ingot เนี่ยให้กลับมาเป็นเชื้อเพลิงเพื่อใช้ในใน reactor ใหม่ได้อีกรอบหนึ่ง ก็วิธีการง่ายมากครับ เอา Cyanide Reprocessor มาใส่น้ำเข้าไป เติมน้ำใส่เข้าไปแล้วก็ ใส่ใส่ใส่พลังงานนะครับ ต้องใช้น้ำใช้ Energy แล้วก็ใส่ไซยาไนด์ไปสองอันปุ๊บ แล้วสิพอ process เสร็จปุ๊บ คุณก็จะได้ plutonium ออกมาหนึ่ง ingot ครับ ซึ่งไอตัว plutonium ingot นี่สามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้เหมือนกันเลย เอามาใช้แทน yellorium ได้เลย เห็นไหมครับ สามารถใช้แทนกันได้เลย มาดู crafting recipe กันดีกว่านะครับ อันนี้ให้ดูแล้วนะครับ reactor glass ก็ง่ายๆครับ เอา reactor casing กับ glass นะครับ reactor control rod ก็ตามนี้เลย yellorium fuel rod แบบนี้นะครับ อันนี้ power tap ครับ access port แล้วก็ controller อ่า โอเคนะครับ ใช้เพชรด้วยนะครับ การจะสร้างมันต้องใช้เพชร Cyanide Reprocessor ให้ดูนะครับ โอเค ตามนั้น แค่นี้เอง ทีนี้เนื่องจากไอตัว reactor ของเราเนี่ย มัน มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยตรงที่ว่าบางทีเนี่ย เวลาสมมติเราไม่มีถังขยะ energy นะครับ trash energy คือถ้าเกิดเราไม่มี power สมมุติว่าเรามี energy cell อยู่ อ่า สมมติ สมมติ อ่า แล้วก็ แล้วก็มี แล้วก็มี flux duct อ่า แล้วก็แปะเข้าไป สมมุติว่า energy cell เต็มแล้ว เต็มปุ๊บ มันก็จะเติม ค่อยๆเติมใน energy buffer ตรงนี้ แล้วพอมันเติมเต็มปุ๊บ ข้อเสียของไอ้ reactor ตัวนี้เนี่ย ก็คือมันไม่สามารถเช็คได้ว่ามันจะมี เขาเรียกว่าอะไร คือเราไม่สามารถบังคับให้มันหยุดได้ตอนที่ energy buffer มันเต็มอ่ะ คือพอ energy buffer มันเต็มปุ๊บ มันจะไม่หยุดอัตโนมัติครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องหาทางที่เราจะหยุดมันยังไงเมื่อพลังงานมันเยอะเกินไปครับ แล้วหยุดมันไม่ให้มันทำงานต่อ ดังนั้นเราก็เลยเกิดการ automation ทั้งหมด สาม แบบในใน Big Reactor นะครับ เรามาดู port กัน port ต้องใช้สำเนียงภาษาอังกฤษครับ port ก็จะมี สาม แบบครับ redstone port rednet port แล้วก็ computer port นะครับ ก็แปะไว้ได้เลย จะแปะตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้ก็ได้ อ่า redstone port rednet port แล้วก็ computer port นะครับ เอาอันที่เอาทีละอันแล้วกัน redstone port นี่ง่ายที่สุดเลย ก็คือจะสามารถ input output สัญญาณ redstone ได้ สมมติตอนนี้เครื่องกำลังปิดอยู่ อ่า ตอนนี้เครื่องกำลังปิดอยู่ แล้วผมอยากให้ใช้สัญญาณ redstone ควบคุมการเปิดปิดเครื่องก็สามารถทำได้ครับ สมมติผมก็มี lever แล้วกัน แล้วก็ แล้วก็แปะ แปะไม่ติดอีก เอา พอผมเปิดปุ๊บ คุณก็จะเห็นเลยว่า เห็นไหมครับ ขึ้นสีเขียวละ เครื่องมันทำงานเรียบร้อยละ มาดูอย่างอื่นดีกว่า ก็อย่างเช่น มันก็สามารถเซตได้หลายอย่างนะ แบบอย่างเช่น สามารถเซตได้ว่าอยากให้เซต control rod เท่าไหร่ ถ้ามีสัญญาณ redstone ก็ให้เซตเท่าไหร่ ไม่มีเซตเท่าไหร่แบบเนี้ย แล้วก็ สามารถ eject waste ได้ ก็คือ ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ย มันจะมีไอ้ตรงเนี้ย auto eject waste ก็คือเวลามันมีของเสียเกิดขึ้นมาเนี่ย เราจะสามารถเซตได้ว่าเมื่อมีของเสียครบหนึ่ง ingot ปุ๊บให้มันปล่อยออกทันที หรือว่าก็อย่าเพิ่งปล่อยก็สามารถเซตตรงนี้ได้ให้มัน eject manual แล้วก็จะให้ eject ปุ๊บก็กดปุ่มนี้ปุ๊บมันก็จะปล่อยของเสียออกไป แต่เมื่อถ้าเกิดเราใช้ไอเนี้ยเราใช้โหมด do not do not auto eject เนี่ย เราก็จะสามารถใช้ตรงนี้ได้ก็คือ พอมีสัญญาณ redstone ปุ๊บก็จะ eject ให้ของเสียมันออกมาได้เลย แล้วก็อันนี้ก็คือพวก input นะครับ ส่วนไอ้พวก output ก็มีอีกหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น output ปริมาณ ปริมาณความร้อนนะครับ อุณหภูมิ casing temp ปริมาณพวกปริมาณของที่อยู่ข้างในครับ เชื้อเพลิงของเสีย แล้วก็ปริมาณพลังงานที่อยู่ใน buffer อย่างเงี้ย บางทีเราก็สามารถ automate ได้เลยจากไอตัว energy amount ตัวเนี้ย คือที่จริงแล้วอะ redstone port เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ได้แค่อันเดียวนะ เราใส่ สอง อันได้ แล้วก็เราก็อาจจะ output ก็ได้ ถ้า energy เยอะกว่าเท่านี้เปอร์เซ็นต์ก็ให้มัน output แล้วก็ให้ไป input ตรงนี้ว่าจะ toggle reactor on off อะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็มีสามารถเซตได้หลากหลายมากเลย อันนี้ก็คือตัว redstone ครับทั่วๆไป มาดูพอร์ตต่อมาครับคือ rednet port ครับ rednet port คืออะไรคุณอาจจะไม่รู้จักนะครับ rednet port ก็คือ มันก็คือเคเบิลชนิดหนึ่งนะครับ rednet ก็คือเคเบิลชนิดหนึ่งจาก mod MineFactory Reload ซึ่งมันจะ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเนาะว่ามันเป็นยังไง <laughs> ไม่เคยใช้เหมือนกันเนาะแต่ว่าผมก็เห็นคนอื่นก็เอามาแปะแปะแปะกันอย่างนี้ก็ไม่เข้าใจ ก็ลองใครเล่นเป็นก็ก็คงคงดีนะแต่ว่าผมเล่นไม่เป็นไงต่อไป แล้วก็สุดท้ายครับก็เป็นวิธีที่ยากที่สุดนะครับสำหรับการทำ automation แต่ว่าเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงมากครับ ถ้าทำเป็นนะครับ ก็คือใช้ computer port ก็คือ mod ComputerCraft นี่แหละ สมมติผมมีคอมพิวเตอร์ครับ เอาคอมพิวเตอร์มา Advanced Computer ปุ๊บ ผมก็สามารถพิมพ์คำสั่งเพื่อให้คอมพิวเตอร์มันทำงานได้ ก็ lua ครับ lua แล้วก็สมมติให้ p เท่ากับ peripheral dot wrap back นะครับ ผมก็เซตได้ว่าอยากให้ p เอ่อสมมุติ Get casing temperature ก็ได้ อะไรเงี้ย เอาเดี๋ยว Get casing temperature ได้ มันก็ขึ้นอุณหภูมิให้ ก็มีหลายอย่างเลยให้เราลองเลือกกัน แบบนี้ตามนี้เลย เชิญดูได้เลย สามารถคลิก คือคอมพิวเตอร์ครับเดี๋ยวนี้มันมันดีมากเลย สามารถมันขึ้นให้อย่างนี้หมดเลยทำให้เราจำอะไรได้น้อย ไม่ต้องจำอะไรเยอะเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าเราจะเซตก็ได้ set control rod level all control rod levels สมมติเซตสัก สามสิบ ก็ได้ ตอนนี้ control rod ทุกอันก็จะเซตเป็น สามสิบ หมดละ เราก็อาจจะเอาคอมพิวเตอร์ครับมาคำนวณก็ได้ว่า เอามาคำนวณว่า เอ้ย ถ้าเกิดพลังงานมัน มาขึ้นเยอะเกินไปเร็วเกินไปก็อาจจะใช้ set control rod เพิ่มขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย ก็สามารถเซตทำให้มัน complicate ทำให้มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นได้โดยใช้คอมพิวเตอร์นี่แหละ แต่ว่าผมก็ อย่ามาถามนะว่าคอมพิวเตอร์ครับสอนหน่อยทำไม่เป็น ผมก็ไม่เป็นเหมือนกัน ผมก็ดูๆแล้วก็จำมาเนี่ยแหละว่ามันพิมพ์ยังไงนะครับเพิ่ง ผมก็ไม่ไม่เป็นเหมือนกันอะผมก็พิมพ์เป็นอยู่แค่นี้ ก็คือ p dot แล้วก็ลงมาเรื่อยๆครับ คิดอะไรไม่ออกก็ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละ นะครับ อย่ามาถามเลยว่ามันทำยังไง ก็ มีเท่านี้ครับสำหรับ สำหรับตัว reactor ทั่วๆไปครับ แต่ว่าทีนี้ครับมันยังไม่จบแค่นั้นครับ สิ่งที่เราจะทำได้ต่อจากนั้นนะครับ ก็คือ คุณเคยเห็นใช่ไหมครับไซยาไนด์ ไซยาไนด์มันสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกครับ นอกจากจะเป็นแหล่งพลังงานก็คือเราสามารถเอาไป craft พวก turbine housing turbine อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับ turbine ได้นะครับ ซึ่งก็คือ ไอตัวอันนี้นี่แหละ ไอตัวที่ปั่นกังหันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการที่เราจะสามารถสร้างพลังงานได้มากขึ้นอีกเป็น สิบ เท่าเลยนะครับ แต่ทีนี้เราจะทำยังไงนะครับสำหรับ turbine ครับ ก็ เรามาดูกันดีต่อดีกว่า Coolant ครับ มันจะมีช่องอีกช่องหนึ่งครับสำหรับไอตัว reactor ครับ ก็คือ coolant port เมื่อเราใส่ coolant port เข้าไปเมื่อไหร่ครับ ผมจะใส่สองช่องนะครับ ทางเข้าทางออก เมื่อผมใส่ coolant port เข้าไปเมื่อไหร่ครับ มันจะเปลี่ยน interface ใหม่หมดเลยครับ ก็คือ ตัวตรงนี้แทนที่มันจะขึ้นว่า แทนที่มันจะขึ้นว่ากี่ millibucket นะครับ เอ้ย แทนที่มันจะขึ้นว่ากี่ อาร์ เอฟ per tick นะครับ มันเปลี่ยนใหม่ครับ มันจะเปลี่ยนเป็น มันสามารถสร้างไอน้ำได้เท่าไหร่ครับ โดยที่มันจะมี input เป็นน้ำ แล้วก็ output เป็นไอน้ำนะครับ ตามนี้เลย สมมติผมให้ ตรงนี้เป็นฝั่ง input แล้วกัน input สีฟ้า output สีแดงนะครับ ก็สามารถเซตได้ สมมติแบบว่า มี water ใช่ไหม ปั๊บปั๊บ แล้วก็มี node ครับ transfer node liquid นะครับ พร้อมทั้ง world interaction upgrade นะครับ แล้วก็ speed upgrade นะครับ ปั๊บปั๊บแล้วก็ทุบทิ้งนะครับ แล้วก็ transfer pipe นะครับ คุณก็จะเห็นเลยว่า ตอนนี้เนี่ยก็มีน้ำเต็มละ แล้วเมื่อเราเริ่มเครื่องเราเริ่มทำงานปุ๊บอะก็จะเห็นว่ามันจะไม่มีพลังงานขึ้นอีกแล้ว แต่ว่าสิ่งที่ขึ้นแทนก็คือ steam ตรงนี้ อุ้ย สิ่งที่มันจะขึ้นแทนก็คือ steam ตรงนี้แหละ แล้วก็ เราก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้อง output steam แล้วเพื่อเอาไปปั่นกังหันแบบนี้ต่อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะให้ดูในตอนถัดไปละกัน สำหรับวิธีการ craft item ที่เหลือทั้งหมดนะครับ ก็ทีละอันเลย redstone port ก็ตามนี้ครับ rednet port ใช้ rednet cable นะครับ แล้วก็ computer port ครับ แล้วก็สุดท้าย coolant port ก็ตามนี้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆนะครับ ทำไมถึงต้องดูว่าจะทำ turbine ทำไมล่ะครับ ก็ปกติเนี่ย คุณเห็นใช่ไหมครับว่าไอตัว reactor เนี่ย มันจะให้พลังงานได้ประมาณหลักพัน อาร์ เอฟ per tick ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณลองไปสร้าง turbine ดูนะครับ คุณจะเห็นเลยว่ามันจะสร้างพลังงานได้เป็นหมื่นเลยครับ เป็นหมื่น โอเคนะครับ ในด้วยปริมาณเชื้อเพลิงที่น้อยกว่าด้วยครับ แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ของ อาร์ เอฟ เอ้ย millibucket per tick เนี่ย สามารถสร้างพลังงานได้เยอะขนาดนี้ เยอะกว่าเดิมเป็น สิบ เท่านะครับ งั้นน่าสนใจนะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ